จุ๋มจิ๋ม เมื่อเธอต้องส่งการบ้านวันนี้วันสุดท้าย แต่ดันคิดไม่ออกจ้า ไปดูวิธีการที่เราทำเลยนะเพื่อนๆว่าเราใช้วิธีการไหน ไปดูเลยจ้า
โอ้ยทุกคนคิดงานไม่ออกนะคะ เราก็ไปที่ เอช ดับเบิลยู ที พี chat dot openai dot com เข้าผ่านมือถือก็ได้นะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เราเข้าผ่านคอมนะ มือถือเราก็เข้าได้นะ แล้วหลังจากนั้นเราพิมพ์ชื่อไปเลยค่ะ ชื่อระบบไซเบอร์ทางกายภาพ แล้วเราก็ enter ไป เดี๋ยวเขาก็จะหาให้เราแบบนี้นะจ๊ะ
ไม่ระบุชื่อระบบไซเบอร์ทางกายภาพที่มีในปัจจุบันหรือโครงสร้างอาจจะมีการสร้างและพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์ทางกายภาพแต่ระบบชื่อนี้ไม่เป็นที่รู้จักกว้างขวาง
ในขณะนี้ โอ้ย ทุกคนค่ะ เขาหาไม่เจอ ในที่สุดเราก็เจอค่ะทุกคน กับ keyword ที่ว่า ระบบไซเบอร์ทางกายภาพร่วมกับ Cloud Computing Chat OpenAI เขาตอบโจทย์ได้ดีสุดๆไปเลยจ้า ดูสิ ได้ไอเดียที่จะมาตอบคำถามของครูแบบนี้เลยนะ เลิศที่สุดค่ะ
คอนเทนต์ใน TikTok ก็เช่นกันนะคะทุกคน ถ้าเราคิดไม่ออก อย่าลืม Chat OpenAI หรือ Chat GPT ช่วยเราได้จ้า